สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับช่อง Inchspire Game นั่นเองวู้ฮู้แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมนี้โอ้นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เข้าไปแล้ว <laughs> อ่ะอ้าวเอ้ยเอ้ยทำไมมีแต่เราอะ งง นี่ไงนี่ไงเพื่อนโอ้โหก็นึกว่ามีแต่เรานั่นเนี่ย อะไรอ่ะ ตกใจหมดเลย เอ้า มาแล้วมาแล้ว ไม่ มาแล้วค่ะ เรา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 ไม่ได้ไปเล่นเหรอ เราไม่ได้ไปเล่นเหรอ เราไม่ได้ไปเล่นเหรอ เอา ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปยันปะทะกันครับ เฮ้ยผมกำลังเสิร์ฟคุณขึ้นไปยันปะคาการ ไม่ขึ้นละครับก็ฉันขึ้นแล้วไง แต่ฉันขึ้นไม่ได้อ้าวตกลงขึ้นหรือไม่ขึ้นกันแน่เด็กครับเจ้านายฉันขึ้นไง นี่นะโอ้ยเห็นไหม เราไม่ทันค่ะทุกคน นี่มียาวเลย เอ้ยโอ้ยตก มาปิดกั้น จมเลยครับ โอเคฉลามเหลือฟัน เอ้ยดีแล้วดีได้แล้ววู้ ทุกคนอ้า เอ้าโถย ตกลงมาจนได้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปที่ประภาคารใหม่เนาะ อุ้ยได้ไงฉลามเห็นเต็มเต็มเลยอึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยไม่ขึ้น ลองขึ้นเลยขึ้นนะครับนายไงแต่ครับ ครับเจ้านี่อ่ะ เอาครับ ครับเจ้านายเอ้ยตกลงจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับเนี่ยเจ้านาย จะขึ้นไงเอ้ยนี่ได้แล้ว เราสามารถส่องกล้องได้ไหม เราส่องไม่ได้อ่ะอยากส่อง <laughs> เย้ อะไรหรอ อะไรเอา อะไรเดี๋ยว อ๋อนี่เราสามารถไปแบบดูมุมมองของเจ้าฉลามได้เนี่ยโอ้โห ดูสิเรือเยอะเลย โอ้นั่นไงโอ้โหฝูงใหญ่ <laughs> อุ้ยฉลามอะไรเนี่ยอะไรตรงปากฉลามเนี่ย <laughs> ถ้าเราเป็นฉลามนี้น่าจะบึนหัวแน่เลย เฮ้ยช่วยผมด้วยครับเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ไรเอ้ยมีเรือ มีเรือใต้ทะเลอ่ะ โอ้ดูดิคนตายเลยคนตายหมดเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยว เรา นี่ไงเราจะเอาเป็นเรือไหนดีอ่ะ เป็นเรือนี้ดีกว่าเนาะ เราต้องซื้องั้นเหรอ เอ๊ะ ลอง yes อ๋อ no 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 เขาไม่ให้เราซื้อนะคะยังต้อง Robux อ๋อไอเรือพวกเนี้ยเราต้องใช้ฟันฉลาม สอง โอ้โหสองแผ่นเอ้ยสองพัน สองพันเขาเรียกว่าอะไร สองพันอะไร สองพันฟันน่ะแต่ว่าไอ เรือพวกนี้นะคะเราก็เอาไอแค่ ศูนย์ฟันนะคะแค่นี้ ศูนย์ศูนย์พันพันฟันเลย เดี๋ยวเราไปดูน้องฉลามกันบ้าง ดูสิตรงนั้นนะคะมีเรืออยู่เนาะ แล้วก็ มีประชาชนอยู่ด้วย น้ำน้ำน้ำผมขอกินหน่อยดิครับผมก็ดูดีแน่น้ำน้ำ เฮ้ยมันรอดไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้เฮ้ได้จริงก็มาจับผมไม่ได้ดีโอ้โหใต้ท้องฉลามมีมีนี้ติดมาด้วยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะจะไปเลือกเรือกันดีกว่า ดึงดึง ดึงดึง อ๋อ ดึง ดูดิโอ้โห ซากยังอยู่เลยทุกคนซากเลยเลย วู้ฮู้ ตรงนี้เราไปได้ไหม อ่าแสดงว่าเราต้องโดดที่พ้น ยังไม่พ้นนะ ใครได้เป็นนะใครได้เป็นอุ้ยเมื่อกี้เห็นชื่อเราแวบๆนี่ไงคนนี้ได้เป็นค่ะ เออเราขอเลือกเรือ เรือเรือนี้ดีกว่านี่เรือนี้เรือนี้เรือนี้ วิรชยาเรือนี้ อู้ข้างนอกเนี่ยโอ้ยมีอะไรบ้าง มีน่าจะเป็นพวกอ๋อเป็นพวกกล่องดนตรีอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อุ้ยกล่องสมบัติเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมีปืน เอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย นั่งดินั่งเออนี่มาแล้วทุกคนเด้อ นี่ครับครับครับโอ้เอาฉลามมาก่อน เฮ้ยเป็นฉลามตัวเดิมนะคะคนใครก็เปะใครเป็นก็ไม่รู้เอ้าแล้วยิ่งตอนกลางคืนอีกด้วยนะเนี่ย ไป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 นี่เอ้ยเรือทำรานทำรานทำราน เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยเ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 รือคว่ำเรือคว่ำช่วยด้วย แต่แต่เราเนี่ยก็ยังได้นะคะเอ้ยเอ้ย อ้าวโถเอ้ยมันตามเรา เอ้ยยิงไม่ทันเราเรายิงไม่ทันมาทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราได้ค่ะจะทำการไปสำรวจตรงนู้นดีกว่าเนาะเฮือตายเลยดิเฮือเลยอ่ะ แล้วเรานะคะสามารถ โอ้โหเราจะขึ้นไปไงเนี่ย เราต้อง เราต้องรีไป ดีเอารีก็ไม่ได้อะไรเนี่ยเออ จะขึ้นไปไงอ่ะเออทุกคนเราติดปัญหา เราตก นี่ไงนี่ไงจะปึ๊บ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 อะไรเนี่ย ขึ้นไปได้ นี่ไงขึ้นได้ละเฮ้ยขึ้นได้ที ว้าวดูสิมีของต่างๆด้วยงั้นเราไปดูมุมมองฉลามกันบ้างนะคะ นั่นมันกำลังไล่ไล่ตามเรือสำราญอยู่ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บ